สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ แม่น้องคำแพงก็กลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องอีกครั้ง เป็นคลิปที่ 4 ของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพเขาฝากมาเนาะ สุดใจพารวยนะคะ แล้วก็อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ แล้วก็ของไผอีกเนาะ น้องเพชรนำโชคลงไปแล้วบ่ น้องเพชรนำโชคยังบ่ได้ลงคลิปเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวจริงนำกันนะคะ FC แม่เพ็ญก็ลืมแล้ว ความจำสั้นนะคะ ของอาจารย์ไสว พ่อเกรียง ตาปากน้ำโพ เขาฝากมา สุดใจพารวย อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ ลุงโชคดีนะคะ โอ้ย เว้าก็คิดบ่ออกจักเทื่อ งวดที่แล้วของลุงโชคดีบ่ได้มาเด้อจ้ะ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทาง อย่าลืมเด้อ เบิ่งคลิปให้จบนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะคะ อ่ะ เฮามาเบิ่งผลลาวพัฒนาเลข 3 ตัวบนออกที่ 187 2 ตัวบน 872 ตัวล่าง 11 นะคะ มาเบิ่งของเขาฝากมางวดที่ผ่านมาวิ่งรูด 0 กับ 1 1 มาล่างเนาะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ของตาปากน้ำโพวิ่งรูด 4 กับ 7 มาที่ 7 บน จับคู่เนาะ เสียดาย 86 เลขออก 87 เนาะ สุดใจพารวยวิ่งรูดเด่น 9 รอง 0 ตัววิ่งตัวรูดบ่มานะคะ แต่เลขในชุดวินมา 87 บนนะคะ นี่ค่ะ ลูกสาวปู่ 38 หลุดนะคะ บ่มางวดนี้บ่ได้เด้อค่ะ นี่ค่ะ งวดนี้ไม่ได้มานะคะ เลขมีที่มาก็ยังบ่มาเด้อจ้ะ FC นี่ค่ะ มาแค่ 8 ตัวเดียวเนาะ 68 เลขออก 78 87 นะคะ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์วิ่งบนเด่น 6 กับ 1 มาที่ 1 ล่างเนาะ บนลงล่าง ล่างขึ้นบนนะคะ 7 นะคะ FC เนาะ 7 จากล่างขึ้นบน 1 จากบนลงล่างนะคะ เลขอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ค่ะ ส่วนของแม่ริ้วพารวยวิ่งรูด 7 กับ 8 มาด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ จับคู่เข้าชุดเน้น 87 บนตรงๆ นะคะ ตาปากน้ำโพวันนี้ อ๋อ มาเอาตัวเลขแนวทางของมื้อนี้กันเลยนะคะ หมดแล้วเนาะ อ่ะ วันนี้มาแล้วค่ะ ของหลวงตายังบ่ได้มาเทื่อเด้อค่ะ เพราะว่าหลวงตาท่านยังบ่สบายอยู่นะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนเนาะ ถ้าเพิ่นอยู่ดีมีแฮงนะคะ เพิ่นสบายจิตสบายใจเพิ่น เพิ่นอาจจะทำมาให้ FC ทั้งช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันต่อนะคะ วันนี้ลาวพัฒนาตาปากน้ำโพวิ่งรูดให้มาเด่นที่ 4 กับ 7 บนล่าง ชุด 3 ตัวบนให้มาเม็ดเดียวก็คือ 394 ส่วนชุด 2 ตัวบนล่างมี 39 49 34 เนาะ แล้วก็ 43 73 46 76 นะคะ แม่น้องคำแพงก็ตอนนี้รู้สึกว่าหิวข้าวแล้ว <laughs> เพราะว่าเที่ยงครึ่งแล้วเนาะค่ะ FC เที่ยงครึ่งแล้ว ข้าวเช้าก็ยังบ่ได้กินเด้นี่ ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กิน ข้าวเที่ยงก็ยังถึงเวลาแล้วก็ยังไม่ได้กินอยู่เนาะ ปานนั้นยังอ้วนเบ่งออกเบ่งออก กินข้าวตอนบ่าย 2 บ่าย 3 ตอนแลงมาก็บ่ค่อยได้กินเด้ค่ะ FC แต่ว่ามันเป็นหยังคือว่าน้ำหนักนี่ขึ้นดีดีค่ะ คุมอยู่เด้ คุมอาหารน่ะ กินแน่ กิน คันหิวตอนกลางคืนก็กินเล็กๆ น้อยๆ กินส้ม กินกล้วย กินหยังใส่เนาะ แต่ว่าน้ำหนักมันก็ยังขึ้นอยู่ แม่เพ็ญก็งงคือกันกับเจ้าของนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ตาปากน้ำโพวิ่งรูด 4 กับ 7 มาที่ 7 บน จับคู่บ่เข้าเนาะ งวดนี้วิ่งรูด 4 กับ 7 เหมือนเดิม 3 ตัวบนมี 394 2 ตัวบนล่างมี 397 39 34 49 แล้วก็ 43 73 46 76 นะคะ ส่วนของเขาฝากมา งวดนี้วิ่งรูดบนล่างให้เด่นที่ 9 กับ 0 3 ตัวบน 092 903 2 ตัวบนล่าง 9202 9303 นะคะ งวดที่ผ่านมาวิ่งรูดเข้า 1 ล่างเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า งวดนี้วิ่งรูดเด่น 9 กับ 0 3 ตัวบน 092 903 2 ตัวบนล่าง 9202 แล้วก็ 9303 นั่นเองนะคะ เอาแคปหน้าจอเด้อจ้ะ แคปหน้าจอได้กันหรือยังคะ เร็วๆ หน่อยค่ะ แม่น้องคำแพงจะไปหาข้าวกิน <laughs> เว้าเล่นเด้อค่ะ FC หยอกแน่เนาะ ขอหยอกแน่ค่ะ อยู่คนเดียว เว้าคนเดียวนี่ก็มันก็บ่มีผู้หยอกเด้ค่ะ พี่พาร์ทเพิ่นออกไปเฮ็ดงานทางนอกแล้ว มาเบิ่งของสุดใจพารวย วิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 4 นะคะ เลขชุดวินงวดนี้มี 4 8 1 3 0 5 จับคู่ชุด 2 ตัวบนล่าง 4 3 4 0 4 5 8 3 8 0 8 5 1 3 1 0 1 5 เน้นที่ 13 10 และ 15 3 ตัวบนสุดใจพารวยให้มาเม็ดเดียว 510 นะคะ งวดที่ผ่านมาของสุดใจพารวยวิ่งรูดหลุดนะคะ แต่ว่า เลขชุดวินมาด้วยกัน 87 บนเนาะ สำหรับงวดนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 4 เลขชุดวินมี 48 13 05 ชุด 2 ตัวบนล่าง 43 40 45 83 80 85 13 10 15 เน้นที่ 13 10 และ 15 ส่วนชุด 3 ตัวบน 510 เม็ดเดียวนะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้ะ คลิปนี้แม่น้องคำแพงก็ได้แนวทางมาฝาก FC ทั้งช่องหกสำนักด้วยกันเนาะ เหลือของเลขเขาฝากมา เออ ไม่ใช่ เลขมีที่มานะคะ บ่ได้มาเทื่อเนาะ มื้อนี้คือสิบ่ได้ลงคลิปให้แล้ว เพราะว่าอาจจะมาช้า เพราะว่าแม่เพ็ญโทรไปถามเมื่อกี้แล้ว เพิ่นว่ายังบ่ทันได้เนาะ ยังบ่ทันมา อ่ะ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ ของลุงโชคดีมาแล้วงวดนี้ งวดที่แล้วบ่มีอัน บ่ได้อัน เดี๋ยวเด้อ ของลุงโชคดี เอา เมื่อกี้แม่น้องคำแพงบ่ได้อันนั่นติ อ่ะ ของลุงโชคดีนะคะ เอาของแม่ริ้วพารวย แม่น้องคำแพงเอาให้ FC เบิ่งแล้วบ่ค่ะ คือยังเนาะ ยังแม่นบ่ แม่เพ็ญคือหลง โอ้ย แม่เพ็ญเอาเทียบผิดแม่นบ่ โอ้ย หลงหน้าหลงหลังเนาะ งวดที่แล้วนี่ค่ะ ของแม่ริ้วพารวยเนาะ นี่ค่ะ วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัว จับคู่เข้าที่ 87 ตรงๆ นะคะ ของสุดใจพารวยเนาะ แม่นบ่ แม่เพ็ญเฮ็ดจังซี่บ่เมื่อกี้ ถืกบ่ แม่เพ็ญก็เฮ็ดงานก็หลงหน้าหลงหลังจังซี่แหละเนาะ โอ้ย จังแม่นเจ้าของคักหลาย หลงหน้าหลงหลัง โอเคค่ะ แคปหน้าจอเอาหรือยังคะ FC ของแม่ริ้วพารวยแม่เพ็ญได้นำเสนอหรือยังนะ จับคู่ชุดเน้นเนาะ 45 47 49 40 41 แล้วก็ชุดรอง 79 89 80 90 59 เหมือนจะยังไม่ได้นำเสนอนะคะ ส่วนชุดวินของแม่ริ้วพารวยงวดนี้ 045789 เนาะ วิ่งรูด 4 กับ 9 อ๋อ ตรงกันที่ 4 เด้อค่ะ ของสุดใจพารวยกับแม่ริ้วพารวยนะคะ สงสัยชื่อจะคือกัน แม่น้องคำแพงก็เลยหลงค่ะเมื่อกี้ อ่ะ FC ขอโทษหลายๆ ค่ะ อย่าถืออย่าซ่าแม่น้องคำแพงเด้อ แม่น้องคำแพงนี่เป็นคนขี้หลงขี้ลืม ความจำสั้นอยู่แล้วนะคะ ไป ต่อค่ะ มาต่อที่ของลุงโชคดีเนาะ เลขในตารางงวดนี้มี 8906135 วิ่งรูดเด่น 9 กับ 6 รอง 3 จับคู่ชุดเน้น 63 69 68 93 19 16 ชุดรอง 13 18 89 10 หลักร้อยมี 963 เน้นที่ 9 กับ 3 สามตัวบนมี 963 869 396 961 669 เนาะ ส่วนชุดสี่ตัว 1963 กับ 8669 นะคะ ของลุงโชคดีงวดที่แล้วบ่ได้มาเด้อเนาะ บ่มีตัวเทียบให้เบิ่งนะคะ สำหรับงวดนี้ก็แคปหน้าจอเอาเลยค่ะเนาะ วิ่งรูดเด่น 9 กับ 6 ชุดเน้น 63 69 68 93 19 16 ชุดรอง 13 18 89 และ 10 หลักร้อยเน้นที่ 9 กับ 3 รอง 6 ชุดสามตัวบน 963 869 396 961 669 ชุดสี่ตัว 1963 กับ 8669 นะคะ เลขในตารางมี 8906135 เนาะ มาต่อของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ค่ะ งวดนี้วิ่งรูดบนเด่น 7 เม็ดเดียว ชุดสามตัวบน 137 สองตัวบนมี 37 กับ 67 เน้นที่ 37 ล่างเด่น 1 เม็ดเดียว สองตัวล่าง 61 กับ 31 นะคะ เน้นที่ 61 เนาะ งวดที่แล้วมีสองสูตร ให้มาสองสูตรนะคะ บนล่าง ก็เลยหลายแน่เนาะ แต่ว่าก็จับคู่บ่เข้า จากวิ่งบนลงล่าง จากวิ่งล่างขึ้นบนนะคะ งวดนี้บนเด่น 7 137 เม็ดเดียวค่ะ สามตัวบน สองตัวบนมี 37 กับ 67 เน้นที่ 37 ล่างเด่น 1 เม็ดเดียว 61 31 เน้นที่ 61 นะคะ ซื้อบนกันล่าง ซื้อล่างกันบนไว้บ้าง เพราะว่าของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์หลุดมาหลายงวดแล้ว งวดนี้ให้ระมัดระวังกันเด้อค่ะ เอฟซีจ๋า มันจะหลอยมาเนาะ ระวังเด้อ มื้อนี้จะหลอยนำก้นเด้อเนาะ คลิปนี้แม่เพนก็ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆ ปังๆ กันยกช่องนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณทั้งผู้ให้และผู้รับทุกท่านทุกคนค่ะ